สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับและในวันนี้เราอยู่กันใน Super Sus อีกแล้วนะครับผม และในวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครไม่ใช่ตัวใหม่ <laughs> แต่เป็นตัวละครที่มีชื่อว่านักล่าค่าหัวนั่นเองครับผมซึ่งก็ไม่ต้องบอกหรอกนะว่าความสามารถเป็นยังไงทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามันโหดแค่ไหนซึ่งผมกลับมาเล่น
ใครบริสุทธิ์ใจด้วยราคาที่เหมาะ
Super Sus แล้วนะครับทุกคนในรอบน่าจะเดือนกว่าเลยมั้งที่ผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาซึ่งก็มี Super Pass ใหม่ด้วยนะใช่ Super Pass ใหม่เป็นเกี่ยวกับวันคริสต์มาสแต่มันเลยมาแล้ว โอเคครับทุกคนก็ก่อนรับชมคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะครับผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบว่าไม่เชิงบ่อยหรอกก็อาจจะแบบไม่ได้ปล่อยไปเดือนนึงกว่า2อาทิตย์3อาทิตย์แบบประมาณเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับโอเคก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคไปดูกันเลย โอเคครับมา นักล่าค่าหัว โอเค วันเหมือนจะเมื่อวานวันที่1 ใช่ไหม1มกราเมื่อวานมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับเป็นตัวละครตัวอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
ทุกอย่างมีราคา แม้กระ
<laughs> โอเค ใส่หมวกเหมือนกันเลยเพื่อน นี่มีนักสะกดจิตด้วย ใครที่ผมจะต้องมาล่านะสีส้มอย่างนั้นเหรอโอเคอุ้ยส้มไปซ่อมไฟแล้วนั่น โอ้โหไม่ทันอ่ะอยู่ในห้องกัน3คนเลยอ่ะ โหแล้วเดินกันมาเป็นคณะ อะไรครับเนี่ย ปาดไม่ได้อ่ะ กดไปละสีส้ม
น้ำเงิน
แต่เราเห็นมันเขมือบ
ฮะลูกโนสีแดง
หัวมันหัวสีเหลืองหัวเลย
งั้นเอาสีเหลืองไว้หมดเหลือง
อ้าวเหรอเป็นวิศวะเหรอ
เหลืองวนมาเรียบร้อย เหลืองปิวไปแล้วแล้วเป็นตัวกลางด้วยจอมเขมือบสีขาวต่อไปโอ้เล่นยากนะเนี่ยตอนนี้ทำไมเขาถึงมาสงสัยผมได้ยังไงวะเนี่ย เอาแล้วปิดไฟ ไปแล้วไปแล้วโจ เอาเฮ้ยผิดลงหาขังตัวเองอีกสวยแล้ว ต่อไปสีมิ้นท์สินะที่ผมต้องฆ่าอุ้ยมิ้นอยู่ตรงนี้ด้วยฆ่าไม่ได้ ไปก่อน เฮ้ยสีเขียวแล้วเปลี่ยนเป้าหมายเป็นสีเขียว อุ้ยไม่ได้ว่ะอุ้ยนี่ไง <laughs> โหตายอย่างเยอะโอ้โห 1-1
แอร์น้ำเงินกับชมพูนะ
ไม่ไม่ไม่ชมพูชมพู
เอาชมพูไปเอาชมพูไปเอาชมพูไป ปาดต่อหน้าต่อตามเลย
เหลือสองเลยนะ แฝงเหลือสองเลยเพราะเราไม่ใช่แฝง
<laughs> เอาไม่ผมก็ไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่แฝง
น้ำเงินน่ะน้ำเงินน่าจะนักล่า
เรียบร้อย <laughs> ผมไม่รู้นะว่าสีม่วงรู้ว่าเป็นอะไร แต่เนี้ยเรียบร้อยไปละน่าจะชนะละนี่ชนะ
กูว่าแล้วกูไม่มีทางชนะ
<laughs> โอเคครับทุกคนอ่ะมาอีกตาหนึ่งนะตาเมื่อกี้เหมือนยังไม่ได้เฉิดฉายแล้วเท่าไหร่เลย โอเคนักล่าค่าหัวมา
ทุกอย่างมีราคา
โอเค มาใส่หมวกเดียวกันอีกแล้วแต่คนละไซส์เฉยโอเคมีนักสะกดจิตแล้วก็ฮันนี่บีโอเค เป้าหมายของเราก็คือสีชมพูนะอยู่ฝั่งนี้งั้นไปเลยแล้วกันน่าจะอยู่คนเดียวร้อยอุ้ยไม่ทัน คิดจะมีใครคุยอะไรกันหน่อยเหรอ โอเคครับทุกคนบวกข้าม โอเคเป้าหมายต่อไปเปลี่ยนละเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวโหแล้วคูลดาว10 กว่าวิ20 กว่าวิ ไม่ทันแน่เลยผมว่า ยังไงตอนเนี้ยต้องปิดห้องไฟก่อนแล้ว ฮ่าเรียบร้อย ตายไปละ ชิงเพื่อนชิงชิงชิงเพื่อนชิงไปแล้ว คนพบศพสีน้ำเงินพอดี ทุกคนโหวตสีเขียวเดี๋ยวสีเขียวได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะ เอาสีแดงไปครับเอาสีแดงไป ป่าต่อหน้าต่อตาแล้วมาบอกผมว่าผมเป็น โดนสะกดเหรอ เอ้าโดนสะกด โอเค มาครับอีกตาหนึ่งนะ <laughs> ตาเมื่อกี้นี่ผมโดนเพื่อนฆาตกรเหลี่ยมโอเคมะ
อย่างมีระ
ตาเมื่อกี้เพื่อนผมโดนสะกดจิตนะใช่แล้วเขาก็มาโบยผมเอง <laughs> มาโอ้โหมีแบ็คแจ็คด้วยนักล่าค่าหัวจอมอากาศ เป้าหมายของผมก็คือสีเหลืองนะ เหลืองอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ผมไม่สามารถปาดได้อ่ะ ใช่ผมไม่สามารถปาดได้ <laughs> ปาดไปแล้วโอเค เป้าหมายต่อไปคือสีส้มนะ ปึ๊บ ตายแล้ว
ดีอุ้ยขอบคุณขอบ
ตายแล้ว
แต่คุณไม่ได้ตายค่ะ
เขียวนะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวจะปาดน้ำเงินไงแต่ว่าเราเดินอยู่กับน้ำเงินเขียวก็เลยปาดไม่ได้อะเอาเขียวไป
ทุกคนสีน้ำตาล
ไม่ผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็นไม่ผมไม่ได้เป็นเมื่อกี้ผมกำลังยืนอยู่ใช่ไหม
น้ำตาล
ไม่เอา
แล้วจู่ๆเขามาปาดผมป้าหรือไงไม่รู้ว่าผมเปิด skill ทหารผ่านศึกอยู่อ่ะ
ไม่ใช่สิ
เขียวนักล่าเขียวนักล่า
ใช่
โอ้ยบอกว่าเขียวนักล่าโหวตเขียวไปดิ
เอาสีอะไรเราไม่รู้เมื่อกี้เรายืนอยู่นิ่งจู่ๆเขาก็ตายเองอ่ะไม่มีไอ้นี่ด้วย
สีน้ำตาลเป็น
เมื่อกี้มันขึ้นว่ารายงานศพส้มไม่ใช่
เรา สีน้ำตาลเป็นเชื่อเรา
แล้วใคร รายงานอะไรแล้วส้มกลับมาได้ไงเนี่ยโดนย้อนเหรอ
ใช่
เออใช่ฉันโดนย้อนสีน้ำตาลอ่ะเป็นน่ะ
เอาเขียวก่อนค่อยเอาน้ำตาล
อะไรเรา
ใครปาดคุณอ่ะส้มใครปาดคุณ
ไม่ได้เป็นเอายังไง
เชื่อละหน่อยสีน้ำตาลเป็น
สีน้ำตาลอะไร
โอเคงั้นตาต่อไปโหวตน้ำตาล
เราไม่ได้เป็น
เป็นจริง
ส้มมันตาย ส้มมันบอกว่าคุณเป็น
อะไร คือยังไงคือไอ้สีที่มันตายไม่ใช่สีส้มเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
กดโหวตเลยส้มกดโหวตเลยเอาน้ำตาลไปเลย
ไม่ ฟังผมก่อนถ้าตานี้โหวตผมอะสีส้มไปด้วยเอาสีส้มไปด้วย
กดโหวตเลย ส้มก็เพิ่งย้อนไม่ใช่ 5 วิอะ
ทำมาให้เดี๋ยวท
เอาสีส้มไปด้วยเพราะสีส้มมันเป็นจอมตะกาสีส้มมันจอมเอาแล้วไง ว่าจะเป็นจอมนี่อะไร
ำน้ำตาลปาด
ตาล
<laughs>
ใคร report ศพกูคนนั้นเป็น เจอกันอีกแล้วนะเพื่อนเราเจอกันอีกแล้วนะ
โอเคครับหุ้ยนี่ไงตัวละครตัวใหม่นักมายากล จำชื่อแล้วนักมายากลนะครับผมตัวละครตัวใหม่นะโอเค
ตอนนี้ก็ นั่นก็คือ
เป้าหมายของผมก็คือสีชมพูอยู่ข้างบนเลยอะมินนะ โอเคสวยเพื่อนปิดไฟ เฮ้ย ลงไปเลยแล้วกัน สวัสดี
สวัสดีครับ
ปาดก่อนแล้วกันมันมาเห็นผมตอนโดดท่อ <laughs> เฮ้ยเป้าหมายของเรากลายเป็นสีแดงแล้ว สวยเพื่อน เฮ้ยโอเคสีขาวตาย หูตายเยอะจังอะ
ผมอยู่คนเดียวครับทุกคนผมอยู่คนเดียว
ผมกำลังจะเดินไปแก้ไฟ
อยู่คนเดียวครับทุกคนผมบอกเลยผมอยู่คนเดียวผมไม่ได้ไปแก้ไฟหรอก
เรียบร้อย <laughs> โอเคครับทุกคน อีกตา ตาเมื่อกี้มันสั้นเกินอ่ะโอเคมาแล้วก็ค่าหัวอีกรอบ
ทุกอย่างมีราคา
รอบที่ 1,555 ไม่ถึงหรอก
แม้กระทั่งชีวิต
โอเค มา สะกดจิตเหมือนเดิม แล้วก็จับประกาศ ปิดไฟไปก่อน เป้าหมายของผมคือสีม่วงนะ ปึ๊บ <laughs> สวยละ เฮ้ย สีฟ้ามิ้นตาย เฮ้ย เหลือง เฮ้ย ศพตายเกลื่อนเลย เหลือง <laughs> โอเคต่อไปชมพู เรากูดาวแป๊บมันตายเยอะจังวะเนี่ย เรียบร้อยสวยเพื่อน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงครับผมสนุกกันหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำให้ผมต่อไปด้วยนะครับโอเค ก็ <laughs> วันนี้ก็ได้เล่นหลายตานิดนึงนะครับผมแต่ ทุกตานี่มันสั้นกันมากเลยอะ ตาล่าสุดก็แบบ ไม่ได้ประชุมเลยนะไม่ได้กดประชุมเลย โอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย